เอาละแล้วก็มาต่อเกม Battlefield กันเลยนะครับ การปรับตั้งค่าเรามาดูกัน ปรับที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะปรับเป็น High นะครับ ถ้าอยากปรับ Ultra ผมแนะนำให้ไปเล่น สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ นี่คือปรับ High Frame Rate มันก็ยังได้ประมาณ หกสิบห้า เฟรมเองนะ นะครับ ประมาณ หกสิบ เฟรมค่อนข้างปิ่มนะครับ ถ้าอยากลื่นกว่านี้ก็แนะนำปรับเป็นพวก กลางๆ ปรับเป็น Low อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเราจะปรับ ดี แอล เอส เอส ก็ได้นะครับ ช่วย boost frame rate ขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่เห็นไหมได้มา เก้าสิบ เฟรมนะครับ โดยการปรับ High นะครับ ต่อมาครับลองปิด ดี แอล เอส เอส ดูนะครับ
D L S S P D R
อ่าแล้วก็ ปรับให้มันเหลือสัก low
Quality low.
นี่ครับ ปรับ low ประมาณ แปดสิบ เฟรม เก้าสิบ เฟรม อารมณ์เหมือนปรับ High แล้วเปิด ดี แอล เอส เอส เลยนะครับ นี่ ส่วนภาพเหรอเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันแตกต่างกันมากไหมนะ อันนี้คือปรับ low นะครับ ภาพก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะ มาลองปรับ High ดูสิ
Graphics.
ปรับ High แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ
Future frame rendering.
นี่ ภาพก็ ก็โอเคอยู่นะ แต่ผมรู้สึกว่าปรับ High แล้วเปิด ดี แอล เอส เอส รู้สึกภาพมันมันดูค่อนข้าง smooth กว่า แล้วก็ดูแบบ ละมุนอ่ะ เออ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองเปิด Ray Tracing ด้วยล่ะ สักนิดนึงสักนิดนึงมาดูซิมันจะไหวไหมนะครับ แสงและเงาสมจริง อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย เอา เอา เอาเรื่องนะ ได้อยู่นะ ปรับ High เปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็ Ray Tracing โอเคเลยอ่ะ เจ็ดสิบ เฟรม แปดสิบ เฟรม พอได้ครับ ไปครับ ลองบวกกันดู โอเคเลย ไม่เบาครับ ไม่เบา ไม่ธรรมดา นะครับ โอ้โห ฮอฮอ ไปครับ สะพาย ออกไปเพื่อน โอ๊ย ผมเป็นขุน โอ๊ย โอ้โห โดนใครยิงวะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะ เอาขนส่งลงมานะครับ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ขนส่ง นี่มันระเบิด ดูครับ บวกกันหนักๆ ไม่เยอะจัด ไม่รู้จะเลือกยิงใครเอาเพื่อนกูหลังแตกไปแล้ว อ่ะ สักเม็ดก็ยังดีวะ ดูครับ โห เล่นลื่นๆเลยอ่ะ ปรับไฮนะครับ โดนไปอีกแล้วครับ โอ้โห ปิวอย่างกระดาษ มาดิ ปรับ High แล้วเปิด ดี แอล เอส เอส คือช่วยได้เยอะนะบอกเลย นี่คือข้อดีของการใช้การ์ดจอตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ โอ้ยโอ้ยโดนแล้วกู เดี๋ยว buff ตัวเองก่อนเออ มันต้องหาปืนที่ซูมได้แล้วแหละ จังหวะเนี้ย นี่ตรงนี้กูน่าจะโดน sniper sniper สอยนะเอาจริงๆนะครับ ชาร์จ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนเลย นี่ครับเป็นไง คือเล่นได้สบายครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ adpok ก็จะมาไลฟ์ปกติแล้วนะครับพอดีช่วงนี้รีบทำรีวิวแต่ละสเปคเขา ก็มีสเปคสั่งเข้ามาหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะ มาพูดคุยกับ adpok กันสดๆกันได้เลยนะทุกคน เฮ้ยโอเคเลยครับ ตอนแรกตอนแรกปรับ ปรับสุดถ้าจะไม่ไหวใช่ไหม พอเปิด ดี แอล เอส ปุ๊บช่วยได้เยอะ เพื่อนกูโดนแล้วเพื่อนกูโดนแล้ว อุ้ยเชี่ยอะไรนักหนาวะ โอ้ระเบิดดูครับระเบิดแบบหนักๆแบบเนี้ย ใครวะ แมม โอ้โหอะไรนักหนาวะ ไม่เนาะ โอ้โอ้หมอบก่อนหมอบก่อน จะวิ่งมาตุ๋ยกูไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วแล้วใครเปิดไมค์วะ ยึดได้ยังยึดได้ยังเอาเพื่อน เอาพยาบาลไปโอ้โหระเบิดหูวิ่งเลยหูวิ่งหูวิ่งเดี๋ยว โอ้โหเกือบตาย ใช่ไหมน่ะใช่ไหมน่ะใช่ไหมน่ะสักหน่อยสักหน่อย เจอ เอ เค ยี่สิบสี่ไปหนู บับบับ ยึดได้ยังวะ นี่ โอ้โห ตุยเลย เป็น เป็นยังไงบ้างครับ บอกเลยว่าอย่างมัน ตอนนี้เราเปิด Ray Tracing แล้วก็ ดี แอล เอส On ด้วยนะครับมาลองแบบปรับสุดดูซิจะเป็นยังไง
M G A S
มา ปรับสุดเฮ้ยพอได้อยู่นะหกสิบเฟรมแต่ถ้า บวกหนักๆน่าจะไม่ไหวนะครับ อ่ะ เกิดมันตรงนี้แหละครับที่หนักหน่วงฟืบ อันดับแรกเลยขวาที่ซ่อนก่อน นี่ครับปรับสุดเปิด Ray Tracing ยิงหวานยิงหวานได้หกสิบเฟรมโอเคนะ โอเคอยู่นะ เอาพยาบาลไปเพื่อน ใครอยู่ตรงนั้นวะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้อง เอามา <laughs> เปลี่ยนไงวะลืมแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ย เออมันกด G ค้างเหรอเอ้ยมันใส่กล้องยังไงผมลืมแล้ว แย่แย่แย่แล้วอย่างนี้ อ๋อเพื่อนกูก็ตายเร็วเหลือเกิน อือ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเกม Battlefield เล่นได้สบายครับอื้อหือโหจะเยอะไปไหนดูครับ ดูครับ หนักหน่วงหนักหน่วง ลื่นหัวแตกอันนี้คือ ปรับสุดนะครับก็คือ Ultra เลยเปิด Ray Tracing ด้วยเปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยด้วยนะครับโอ้โห ถือว่า ช่วยได้เยอะเลย ดี แอล เอส เอส จากที่แบบ ปรับสุดเหมือนจะไม่ไหว แต่พอแบบเปิด ดี แอล เอส เอส นี่คือช่วยได้สบายเลย โอ้อะประมาณนี้แล้วกัน